สวัสดีครับคุณผู้ชม เคยสังเกตไหมครับว่า แสงแดดในยามเย็นมันดูอบอุ่น และอ่อนโยนกว่าแดดตอนเที่ยงวันอย่างบอกไม่ถูก ผมทำครับ
และฟ้าค่ะ วันนี้เรามาในหัวข้อที่ฟังแล้วชวนให้ยิ้มอย่างเด็กน้อยในยามเย็น พี่ทำคะคำนี้ฟังดูโรแมนติกจังเลยค่ะ แต่จริงๆ แล้วมันซ่อนความหมายอะไรไว้ในทางธรรมหรือเปล่าคะ
หัวใจของตถตา หรือความเป็นเช่นนั้นเองในวันนี้ คือการชวนทุกคนที่กำลังเหนื่อยล้าจากการเป็นผู้ใหญ่ ให้ลองกลับไปสัมผัสความรู้สึกเหมือนเด็กน้อย ที่ได้วิ่งเล่นในยามเย็นดูบ้างครับ
จริงด้วยค่ะ พอเราโตขึ้น เราแบกความคาดหวัง แบกหน้าที่ จนบางทีเราลืมไปเลยว่าความสุขง่าย ๆ มันเป็นยังไง
ใช่ครับ ในยามเย็นของชีวิต หรือแม้แต่ในยามเย็นของแต่ละวัน เรามักจะกังวลถึงวันพรุ่งนี้ หรือเสียดายเรื่องเมื่อเช้า แต่ลองดูเด็กๆสิครับ พอถึงเวลาเย็นเขาไม่ได้คิดว่าพรุ่งนี้จะต้องไปเรียนวิชาอะไร เขารู้แค่ว่า ตอนนี้ลมเย็นจัง หรือท้องฟ้าสีสวยจัง
มันคือการอยู่กับปัจจุบันขณะใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ตถตาในข้อนี้คือ มันก็เป็นของมันอย่างนั้น เด็กๆเขาไม่ตัดสินว่าก้อนเมฆรูปนี้ไม่สวย เขายอมรับทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าด้วยความสงสัยและชื่นชม บทเรียนสำหรับเรา ลองลดไม้บรรทัดที่คอยวัดค่าตัวเองและคนอื่นลงบ้าง แล้วมองโลกด้วยสายตาที่ไม่ได้ตัดสินดูครับ
แล้วเราจะเริ่มกลับไปเป็นเด็กน้อยในยามเย็นได้ยังไงในชีวิตจริงคะ ในเมื่อเรายังมีภาระต้องทำ
เริ่มง่ายๆ จากการอนุญาตให้ตัวเองได้พักครับฟ้า ถอดหัวโขน เมื่อถึงบ้านลองถอดตำแหน่งหน้าที่ทิ้งไว้หน้าประตู แล้วกลับไปเป็นคนธรรมดาที่พร้อมจะขำกับเรื่องเล็กๆ สัมผัสธรรมชาติ ลองเดินย่ำหญ้า ดูแสงแดดที่ค่อยๆ ลับขอบฟ้า รับรู้ว่าทุกอย่างมีเวลาของมัน มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมดา ความพึงพอใจในสิ่งที่มี เด็กน้อยมีความสุขได้ แค่มีไอติมอันเดียว เราเองก็มีความสุขได้ เพียงแค่มีลมหายใจที่เข้าออกอย่างสะดวกในเย็นวันนี้ครับ
ฟังแล้วรู้สึกเบาจังเลยค่ะ เหมือนเราไม่ต้องวิ่งตามโลกตลอดเวลา แค่หยุดดูมันหมุนไปแล้วยิ้มให้มันบ้าง
เด็กน้อยในยามเย็นในทางธรรม ไม่ได้หมายถึงวัยครับ แต่หมายถึงสภาวะจิต จิตที่บริสุทธิ์ไม่ปรุงแต่งและยอมรับความธรรมดาของชีวิต
ไม่ว่าวันนี้คุณจะเจอเรื่องหนักแค่ไหน ลองมองไปที่แสงแดดในยามเย็น แล้วบอกตัวเองว่า มันก็เป็นเช่นนั้นเอง พักกาย พักใจ แล้วกลับไปมีหัวใจที่เบาสบายเหมือนเด็กน้อยอีกครั้งนะคะ
หากคุณผู้ชมรู้สึกประทับใจ หรืออยากแชร์มุมมองยามเย็นของตัวเอง คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราได้เลยนะครับ ผมรออ่านอยู่เสมอ
และเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานผลิตคลิปฟังสบายแบบนี้ต่อไป ฝากกดถูกใจ และกดติดตามช่องตถตาของเราด้วยนะคะ
ขอให้เย็นวันนี้เป็นยามเย็นที่ใจของคุณสงบและเบาสบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ